สวัสดีครับ FC ลุงป่องมงคลโคราชครับ สำนักข่าวพลเรือน นะครับ วันนี้อยู่ที่สำนักสงฆ์ หลวงปู่โชคอุตตโมนะครับ เป็นวันคล้ายวันเกิดแล้วกันนะพูดภาษาศัพท์ชาวบ้านนี่แหละจะได้ฟังกันง่าย ๆนะครับ ของท่านนะครับ วันเกิดจริงๆวันที่30 มิถุนายนนะครับ ก็วันนี้เป็นวันชุมแล้วกันภาษาชาวบ้านก็เรียกวันชุม ก็มีมวยมีดนตรีให้ชม มีช้างหกเชือก คงจะเป็นกำหนดการเดิมๆนะครับ เช้าเช้าสุดเลยครับ เช้าสุดไม่เกิน1 โมงเช้าจะมีการตักบาตรโดย หลวงปู่โชคอุตตโมก็จะนั่งช้าง รับบิณฑบาตเช้าเป็นข้าวสารอาหารแห้งนะครับ หลังจากนั้นจะเข้าพิธีก็คงจะเหมือนเดิม นะครับ ผมยังไม่มีหมายกำหนดการนะของปีนี้ แต่ผมก็ เดาเอาจะเหมือนเดิมอ่ะท่านคงจะแจกลอตเตอรี่บนช้างนะครับ รางวัลที่หนึ่งใครโชคดีก็โชคไปนะครับ เพราะว่าอีกวันเดียวหวยก็ออกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่บริเวณวัด เดี๋ยวผมตัดสดๆตรงนี้ไปให้ชมกันนะครับ ตัดสดๆไปนะครับ หาที่ตัดไม่เจอแล้วครับ แสงส่อง ปั๊บ ตัดสดไปนะครับ ตัดหน้ากล้องไป